คนที่เป็นหอบหืดและคนที่เป็น Hyperventilation ถึงจุดหนึ่งร่างกายมันเกร็งทั้งตัวเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณต้องฝึกลมหายใจครับ คนที่เป็นหอบหืดและคนที่เป็น Hyperventilation คือบางทีหายใจแบบเวลาตื่นเต้นหรือโดนกระทบกระเทือนอะไรบางอย่าง หายใจถี่ซะจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งร่างกายมันเกร็งทั้งตัวเนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือในขณะที่อยู่ในยามปกติ คุณต้องฝึกลมหายใจครับฝึกโดยเริ่มตั้งแต่หายใจเข้า2วินาทีออก2วินาทีทำไปสักประมาณ10รอบเสร็จแล้วเพิ่ม3วินาทีครับเข้าและออก4วินาทีเข้าและออก5วินาทีเข้าและออกทุกอย่างอย่างละ10รอบหมดเลยครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มควบคุมลมหายใจได้ดีขึ้นการฝึกเนี่ยก็ไม่ยากนะครับหาที่นั่งสบายๆนะครับแล้วก็หลับตาลงแล้วก็หายใจเข้า ออก นะฮะแค่นี้คุณจะฝึกยังไงก็ได้แต่เดี๋ยวพอคุณฝึกนานขึ้นนะคุณก็จะต้องหายใจลึกขึ้นเองนะครับแล้วเสร็จแล้วเมื่อเราโดนหอบหืด attack หรือว่ามีปัญหาเรื่อง hyperventilation นะฮะมีอะไรที่มันมากระทบความรู้สึกของเราจนกระทั่งเราหายใจ อย่างเงี้ยนะครับถ้าเราได้ฝึกไว้ก่อนเราก็จะมีสติดีพอที่จะเริ่ม จัดการกับลมหายใจของตัวเองคือผมอยากจะบอกว่าในเชิงอายุรเวทเนี่ยเขาถือว่าลมหายใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ทั้งรูปและนาม นั่นหมายความว่ามันเข้าถึงได้ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับดังนั้นถ้าเราฝึกลมหายใจแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะช่วยได้ทั้งร่างกายและช่วยได้ทั้งจิตใจเราเช่นกันนะฮะการฝึกลมหายใจช่วยทำให้เราควบคุมอารมณ์ได้คิดฟุ้งซ่านน้อยลงทุกข์น้อยลงและในขณะเดียวกันลมหายใจก็ช่วยทำให้ร่างกายทำงานปกติด้วยเช่นกันลองฝึกดูนะครับโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง หอบหืดและ Hyperventilation สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับอย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับขอบคุณครับ